สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูลีจะให้นักเรียนทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะ โดยการพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ นักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนมาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ
การลุกนั่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย กล้ามเนื้อใหญ่ และกล้ามเนื้อเล็ก ในการทรงตัวเพื่อฝึกความแข็งแรง การลุกนั่ง ให้เด็กๆนั่งลง นอนหงาย ราบกับพื้น ชันเข่าทั้งสองข้าง เข่างอ ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง วางราบกับพื้น ให้ใช้มือวางแตะที่หน้าขาทั้งสองข้าง ให้ผู้ปกครองช่วยนั่งอยู่ปลายเท้าของเด็กๆ แล้วใช้มือทั้งสองข้าง จับที่บริเวณใต้ข้อเท้าทั้งสองข้าง ผู้ปกครองให้สัญญาเริ่ม ให้เด็กๆยกลำตัว ให้เด็กๆยกลำตัวขึ้นสู่ท่านั่ง แล้วก้มศีรษะผ่านระหว่างช่องขาและนอนลงราบกับพื้น กลับเข้าสู่ท่าเดิม ปฏิบัติอย่างนี้จนครบ 30 วินาที
วันนี้ครูลีขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ